ทางหนึ่งซ้ำๆเช่นคุณหัดเขียนกอไก่ซ้ำๆตอนเด็กๆจำได้ไหมเขียนตามรอยประโป๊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 ะแรกๆก็โยโยโยใช่ไหมคะแต่พอคุณเขียนซ้ำไปเรื่อยๆปั๊บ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 เดี๋ยวนี้เป็นไงคะเขียนด้วยมือซ้ายก็ได้ นะคะจิ้มไว้ในหูยังเขียนได้เลยนึกออกไหมคะเขียนกลับหลังก็เขียนได้ทำไมเราถึงทำได้เพราะมันคือการทำซ้ำๆจนลงเข้าไปอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกจนเป็นนิสัยหรือที่เรียกหนักไปกว่านั้นคือสันดานเข้าใจไหมคะแล้วคุณลองคิดดูสิคะว่าถ้าคุณคิดภาพที่ตัวเองผิดพลาดซ้ำๆจะเกิดอะไรขึ้น สมองก็เข้าใจว่าคุณผิดอีกแล้วผิดอีกแล้วผิดอีกแล้วจนเป็นนิสัยและสู่สันดาน เข้าใจไหมคะฉะนั้นต่อให้มันลงไปในจิตใต้สำนึกแล้วคุณอยากจะทำให้มันดีพิเศษมากแค่ไหนเมื่อคุณคิดมันซ้ำๆคุณจะพาตัวเองไปพังเพราะสมองเข้าใจว่านี่คือนิสัยของแกนิสัยแกชอบพังเหรออ่ะเดี๋ยวฉันจัดพังให้เข้าใจไหมคะคุณลองนึกถึงคนเคยได้ยินไหมคนเมาเวลาที่เขาแบบเมาขับรถกลับบ้าน อยู่ดีไปโผล่ที่เตียงตัวเองได้ยังไงก็ไม่รู้อะ ถามมาตอนเช้าแบบเอ๊ะกลับมาได้ยังไงวะรถจอดเออก็จอดถูกที่ลืมหมดเลยเพราะอะไรคะที่พาเขากลับจิตใต้สำนึก เพราะเขากลับบ้านนี้ซ้ำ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 ด้วยเส้นทางเดิมๆมันจึงลงฝังไปอยู่ในระบบจิตใต้สำนึกมันเป็นโปรแกรม autopilot พาคุณกลับมานอนที่บ้านปุ๊บอัตโนมัติคุณคิดดูสิคะว่าจิตใต้สำนึกน่ากลัวขนาดไหนเขาควบคุมคุณนะคะในสิ่งที่คุณเชื่อคุณเชื่อว่าอะไรคุณเชื่อว่าบ้านไปทางนี้คุณเชื่อว่าคุณล้มเหลว เขาก็จะพาคุณไปสู่ทางที่คุณเชื่อ สำคัญมากนะฉะนั้นนะคะนับตั้งแต่วันนี้เลยค่ะสร้างภาพที่ให้สมองเราอะค่ะเริ่มมีทางเดินใหม่นะคะถ้าเราเคยเดินทางไหนซ้ำๆนึกถึงสนามหญ้าหน้าบ้านนะลูกถ้าคุณเดินสนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ยซ้ำๆหญ้ามันก็ตายถูกไหมคะเทน้ำลงไปน้ำไหลลงไหนคะลงร่องที่ที่มันเดินซ้ำๆแต่ถ้าคุณเลิกเดินวันนี้ร่องมันไม่ได้หายอัตโนมัติหรอกค่ะแต่มันจะค่อยๆหายคุณไปเดินร่องใหม่ร่องที่คุณอยากเป็นนะคะปลายทางที่มันสวยงามประสบความสำเร็จเดินร่องนี้ป่ะ แล้วหญ้ามันจะค่อยๆขึ้นมาปกปิดอันนี้แล้วมันจะหายไปเองทันทีที่คุณเทน้ำมันก็ลงร่องใหม่ที่คุณต้องการฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกควบคุมได้ด้วยตัวของเราเองหมดเลย อยากไปทางไหนเห็นภาพให้ชัดแล้วเดินไปทางนั้นให้อภัยตัวเองถ้าผิดเพราะอย่างที่ครูบอกว่าหญ้ามันไม่ได้ขึ้นเลยทันทีในวันแรกที่เราเริ่มเดินทางใหม่ แต่คุณต้องมั่นใจว่าวันที่คุณเลือกเดินทางใหม่แล้วคุณมาไกลจากจุดเดิมแล้วนะคะหญ้าน่ะมันได้ปกคลุมอันเก่าแล้วคุณจะห้ามลงโทษตัวเองว่าเหมือนเดิมเลยฉันเปลี่ยนไม่ได้ฉันเปลี่ยนไม่ได้ไม่จริง วันนี้ของคุณกับเมื่อวันแรกที่คุณ สิบปีที่แล้วที่ผ่านมาคุณก็เป็นคนละคนกันครูเงาะวันนี้กับครูเงาะเมื่อสิบปีที่แล้วคนละคนอย่างสิ้นเชิง นะคะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างสร้างได้ด้วยตัวของเราหมดเลยโอเค เคลียร์ ใครคนอื่นมีอะไรอยากจะแชร์อีกไหมคะพอเพื่อนแชร์มาคุณก็จะได้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มกลับไปอีกนะคะ มีใครอยากจะแชร์จากสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเมื่อสักครู่ไหมคะ
แล้ว อย่าง ถ้าสมมติว่าเรา อ่าสมมติว่าอย่างอย่างอย่างจะขึ้น present อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวโบนะคะโบไม่เคยคิดเลยว่าโบจะพูดไม่ได้
ค่ะ
โบคิดทุกครั้งว่าโบจะทำได้
ดีค่ะ
แต่คือหนูกำลังคิดว่าถ้าถ้าคิดแบบเนี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดมันมันมันมีอะไรขึ้นมาเป็นปัจจัยภายนอกที่ไม่ใช่จากตัวเราแล้วมันทำให้มันล้มเหลวหรืออะไรสักอย่างทุกเป้าหมายอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิธีการคิดแบบแบบคิดว่าเราจะสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะมันจะ
คิดคิดสำเร็จไว้ก่อนเลยค่ะเพราะทันทีที่คุณคิดสำเร็จ สมองคุณจะหาการแก้ปัญหาให้คุณอัตโนมัติมันเป็น autopilot ค่ะ มันเป็น
ค่ะ
autopilot จำไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องทักษะของการสื่อสารมากขึ้นเรื่อยๆในครั้งหน้านะคะจำไว้ว่า embrace everything deny nothing นะคะแปลว่าน้อมรับทุกสิ่งเข้ามาห้ามปฏิเสธอะไรเลยเช่นถ้าสมมุติว่าคุณเดินขึ้นไปบนเวทีนะคะ สมมุติคุณเดินขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะพูดไมโครโฟนอยู่ตรงกลางนะคะคุณเดินไปด้วยความมั่นใจสง่างามเพราะเออมีสายอะไรบางอย่างสะดุดหัวทิ่ม นะคะแล้วคุณก็ โกรธตัวเองทันทีว่า อันเนี้ยเท่ากับเรา deny มันปฏิเสธมันแต่ถ้าเราน้อมรับล่ะคะจะทำยังไงสมมุติเราเดินมาปุ๊บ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 เราเดินมาปุ๊บสะดุดปุ๊บ รับมันเลย จับไมค์แหมตื่นเต้นค่ะขาเขอพันกันหมดเลยนะคะปุ๊บคุณเปิดใจคนดูทันที คุณได้ใจคนดูเลยนะคนดูเอ็นดูเลยนะ ไม่มีคำว่าผิดพลาดเลยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดีทั้งสิ้นส่งเราไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอจากตอนแรกคุณเดินมาสง่าบางคนอาจจะแอนตี้คุณก็ได้นึกออกไหมแต่วันที่คุณสะดุดปุ๊บเขาบอกอุ๊ยตายแล้วเขาเกรงแทนคุณเลยนะ แล้วพอคุณเริ่มพูดปุ๊บแหมขาสั่นค่ะเดินมาขาแข้งพันกันหมดเลยนะคะอายพอสมควรเราเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะทำเป็นตลกไปคนดูปุ๊บเปิดใจให้คุณทันที โอเค
โอเคค่ะ
เคลียร์ไหมคะ
โอเคค่ะ
ฉะนั้นคิดไว้ก่อนค่ะคิดไว้ดีดีกว่าที่เราจะทำร้ายตัวเอง ดีมากเป็นคำถามที่ดีมากมีใครอยากจะถามหรือแชร์อะไรอีกคะเชิญค่ะ
เหมือนขออ่าต่อจากโบนัสนะคะ ก็คือเวลาขึ้นเวทีอะค่ะ มีความมั่นใจคิดว่าตัวเองพูดได้ แต่พอลงจากเวที เห็นจุดบกพร่องของตัวเองแล้วก็จะคิดอยู่ทั้งวันนะคะ ว่าทำไมพูดอย่างนั้นไปนะทำไมทำอย่างนี้ไปนะ
เป็นทุกคน เป็นทุกคนและแต่ว่าเราจะหยุดและให้อภัยตัวเองได้เร็วกว่าเดิมทั้งวันนี้ที่เรารู้แล้วอะค่ะคนที่ไม่รู้แก้ไม่ได้นะคะเมื่อรู้เท่านั้นถึงจะแก้ได้วันที่เรารู้ครูเขาก็เป็นค่ะเคยเหมือนกันไป ทำงานหนึ่งงานแล้วเขาก็ brief เรามาว่าต้องพูด คำนี้นะอย่าไปพูดอีกคำหนึ่งเราก็ท่องคำนี้มาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คนนี้มาบอกว่าสมมุติคำว่า emperor เขาบอกว่า emperor นะ emperor อย่าพูดว่า imperial นะแล้วใครจะไปพูด imperial แกมาใส่หูฉันทำไมนี่ imperial นึกออกไหมคะมันคำคือคำว่า emperor นึกออกไหมคะครูก็แบบ emperor ไอ้นี่แบบก่อนจะขึ้นมาเดินมาเข้าหูครูอย่าพูดว่า imperial นะ ฉันอยากจะ ก้านคอแกเหลือเกินแล้วพอครูขึ้นไป imperial นึกออกไหมแล้วใจคิดแบบ ถ้าแกไม่ Imperial ฉันจะพูดไหม Imperial เนี่ย นึกออกไหมฮะแล้วครูก็แบบว่าแล้วครูก็หัวเราะขำไปอะไรก็ตามเรื่องตามเราพอลงจากเวทีปุ๊บครูก็มานั่งคิดแบบ จึ๊กกับตัวเอง มาบอกฉันทำไม Imperial แล้วครูก็รู้ตัวปุ๊บเชาะหยุดเงาะมันผ่านไปแล้ว คนที่เขาได้ยินเธอ ป่านนี้เขาไปกินข้าวกับลูกกับเมียเขาแล้วล่ะคนที่เขาได้ยินเธอป่านนี้เขากำลังเข้าห้องน้ำอื้อๆอยู่ก็ได้ไม่มีใครเขาสนใจเรื่องของเธอแล้ว มีเธอคนเดียวเท่านั้นแหละจากนั้น ถามตัวเองเลยว่าเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ได้บ้างเรียนรู้ว่า ให้เรามีสมาธิเวลาเราก่อนขึ้นเวที อย่าให้ใครเข้ามารบกวนเรานะคะเรียนรู้เลยว่าบอกทุกคนบอกทีมงานเรียนรู้จากสิ่งนี้ทันทีค่ะว่าถ้าพี่ไปข้างหน้านะคะก่อนพี่ขึ้นเวทีนะคะพี่ขอเวลาห้านาทีอยู่กับตัวเองนะคะขออย่าเพิ่งมีใครมารบกวนนอกเสียจากว่ามีเรื่องด่วนจริงๆนะคะให้ให้มาแจ้งพี่ได้อย่างเงี้ยค่ะงั้นเราก็จะเรียนรู้เลยข้างหน้าเราก็จะไม่ถอยลงไปอีกละ เราอะค่ะจะไม่กระทืบตัวเองค่ะแต่เราจะเอาทุกอย่างอะเป็นจุดเรียนรู้ทันทีมองทุกอย่างมองโลกในแง่ดีกับมองโลกใน ความเป็นจริงต่างกันนะลูก คือหลายคนบอกว่าเฮ้ยเราต้องมองโลกในแง่ดีดีค่ะเราต้องมองโลกในแง่ดีแต่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะไม่ใช่หลอกตัวเองบางคนเนี่ยค่ะ เลิกกับแฟน เลิกกับแฟนปุ๊บมองโลกในการหลอกตัวเองก็จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาผ่านไปยี่สิบปีเดี๋ยวเขาก็จะกลับมา เขาจะตายแล้วไหมยี่สิบปีแล้วเนี่ยยังรออยู่เลยนึกออกไหมคะฉะนั้นนะคะสิ่งที่มันมองโลกของตามความเป็นจริงคืออะไรคะ ดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลิกกับแฟนมันคือการเลิกกับแฟน แต่ถ้าเรามองในแง่ร้ายก็คือชีวิตฉันหมดสิ้นแย่จังเลยบลาบลาบลาแต่ถ้าเรามองในแง่ดีเราเทิร์นเหรียญขึ้นมาอีกข้างหนึ่ง ดีจังเลยฉันได้กลับสู่ตลาดอีกรอบละ <laughs> นึกออกไหมคะดีจังเลยถึงเวลาที่ฉันจะหันมาดูแลตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ นึกออกไหมคะ เออ ตลาดเปิดรอสู่เราอีกรอบ <laughs> นึกออกไหมคะฉะนั้นนะคะนี่คือการมองโลกตามความเป็นจริงแต่เราพลิกเหรียญเอา นะคะเคยมี เด็กในกองถ่ายคนหนึ่งเล่าให้ครูฟังบอกว่า เนี่ยครูนักแสดงคนนั้นน่ะ เขาอะ เทน้ำอะ ลดลง report หนูหนูเอา report วางไว้ข้างล่างแล้วเขาเขาไม่สนใจเลยอะเขาเอาน้ำเทล้างมือแล้วลงมา report หนูอะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเขาไม่เห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไอ้น้องนี้ก็บอกว่าเขาเห็นครูหนูเห็นเลยเขาเห็นแล้วสักพักเขาก็เออ เขาอาจจะไม่เห็นก็ได้เนาะอืมคิดในแง่ดีเขาคงมองไม่เห็นแหละ อันนี้เรียกคิดในแง่ดีป่ะ อันนี้เรียกคิดในแง่ดีไหม หลอกตัวเอง อันนี้หลอกตัวเองเพราะคุณเพิ่งพูดไปหยกๆว่าคุณเห็นว่าเขาเทลงไป อันนั้นคุณกำลังหลอกตัวเองซ้ำซ้อนเลยนะว่าหลอกว่า ฉันเป็นคนดีด้วย เพื่อที่พูดออกไปเพื่อที่จะเซิร์ฟตัวเองว่าฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนไม่คิดลบนะ แต่จริงๆแล้วคุณคิดลบไปแล้วแล้วคุณกลบตัวเองสิ่งที่คุณจะมองโลกในแง่ดี ตามพื้นฐานของความเป็นจริงในเหตุการณ์นี้คืออะไรดี เราจะคิดไงดีถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพวกคุณเราจะมองยังไงให้เป็น แง่ดีแล้วก็ไม่ใช่หลอกตัวเองด้วย
อาจจะไม่รู้ว่าเป็น report ที่ใช้อยู่
อะไรนะคะ
อาจจะไม่รู้ว่าเป็น report ที่ใช้อยู่หรือเปล่าคะก็เลยแบบเห็นน่ะเห็นแต่ว่าอาจจะเฮ้ยคงแบบไม่ใช่กระดาษตรงนี้
คิดว่าเขาอาจจะไม่รู้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้ ค่ะ
อ่ะโอเค อันนั้นคิดในในแง่ของว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้อะ แต่สำคัญที่สุดเวลาคิดอะค่ะ ตัดคนอื่นออกไปเลยค่ะตัดปัจจัยที่มาทำเรา อยู่กับตัวเรา แล้วเราดูเลยค่ะว่า โอ้โหถ้าไม่มีเหตุการณ์เนี้ยฉันก็คงไม่เรียนรู้นะว่า report ไม่ควรวางไว้ที่พื้น เออขอบคุณเขานะที่ทำให้ฉันรอบคอบขึ้น กว่าเมื่อวาน วันนี้พรุ่งนี้ฉันจะรอบคอบกว่าวันนี้เพราะเธอ นะคะไม่เป็นไรนะคะ เอาของวางเรียนรู้ที่จะไว้ตรงไหนอย่างไรก็ตามนะพรุ่งนี้คุณก็จะไม่มีใครมาเทรถคุณได้ละ โอเคไหมฉะนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนการควบคุมของตัวเราอย่าไปให้อย่าไปควบคุมคนอื่นว่าเขาคงอย่างนั้นเขาคงอย่างนี้นะคะเหมือนกันอ่ะขับรถ มีคนมาปาดหน้าเราฟ้าบ นะคะถ้าคิดให้เบาใจเร็วๆเราก็จะคิดว่า โอ้คนคงมีคนในรถเขาป่วยแล้วมั้ง แต่นั่นก็ไม่ใช่ความจริงอยู่ดีอะแต่ความจริงคืออะไรกลับมาดูตัวเราเอง เออพอเราเห็นความโกรธเกิดขึ้นนะปุ๊บแทนที่เราจะขับรถตามแล้วแบบตายอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเรากลับมาดูตัวเราเองเราไม่สนใจเขาเราไม่สนใจว่าคนนั้นจะเป็นยังไงกลับมาดูตัวโอ้ความโกรธฉันเกิดขึ้นแล้วดูความโกรธลงไปพอเราเห็นความโกรธมันค่อยๆจางลงไป อ๋อเนี่ยความโกรธมันเป็นแบบนี้ เมื่อเราเห็นความโกรธซ้ำขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆความโกรธมันจะค่อยๆหายและเบาลงเบาลงเร็วขึ้นฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาทดสอบคุณก็ต้องขอบคุณเขาที่ทำมาเกิดขึ้นเพื่อให้ฉันได้เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน แค่นี้เองเนอะโอเคไหม เอาล่ะ ในเมื่อเป็นคลาสเรียนการแสดงเราจะมานั่งกันอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะทุกคนยืนค่ะ เอาเบาะ ไปไกลๆเลย เนื่องจากทุกคนรู้จักกันแล้วแต่ครูยังไม่รู้จักแล้วครูเป็นคนสายตาสั้นแล้วก็ไม่ชอบใส่แว่นด้วยเพราะมองว่ามันไม่สวยนะคะครูก็เลยจะให้ทุกคนแนะนำตัวเองให้แบบที่ครูจำได้ วิธีการก็คือ เราจะใช้อย่างเช่นครูเงาะชื่อชื่อเงาะใช่ไหมคะ เงาะต้องบวกด้วย คำคุณศัพท์ คุณศัพท์ adjective นะคะคำคุณศัพท์เช่นเงาะอะไรคะคำคุณศัพท์รู้จักคุณศัพท์ไหมอธิบายอีกที คุณศัพท์ก็คือสมมติคนสัตว์สิ่งของคุณศัพท์คือสิ่งที่มาบรรยายคนสัตว์สิ่งของเช่นเก้าอี้สวยเก้าอี้สวยบรรยายเก้าอี้นึกไหมคะ เงาะสวยเออสวยก็บรรยายเงาะอะไรอย่างนี้นึกออกไหมคะ น้องทำหน้าแบบ <laughs> เนียนๆสิเนียนๆทำเป็นยิ้มๆไปสิเออโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะทุกคนจะต้องแนะนำตัวเองเช่นเอาเฮ้ย เก็บอารมณ์ให้อยู่ด้วยเฮ้ย ทุกคนนะคะจะต้องแนะนำตัวเองโดยหาคำคุณศัพท์ที่เริ่มต้นด้วยพยัญชนะตัวแรกของชื่อคุณเช่นครูเงาะคำคุณเอ่อคำคุณศัพท์ที่เริ่มต้นด้วยงองูมีอะไรมั่ง <laughs> ใช่ ฉันรออยู่ฉันรออยู่เงาะงาม อ่ะแล้วทุกคนจะต้องมีท่า <coughs> ทุกคนจะต้องมีท่าหนึ่งท่าเพื่อประกอบทำไมต้องมีท่ารู้ไหม เพราะว่าถูกต้อง เมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปว่าสมองมนุษย์จำด้วยภาพนะคะเราจะทำเป็นภาพแล้วท่าห้ามเป็นท่าที่ธรรมดา เพราะท่าที่ธรรมดา <coughs> ไม่ส่งผลต่อความรู้สึก มนุษย์นะจำไว้เลยนะลูก ถ้าให้ถ้าให้ข้อมูล คุณให้แค่ความรู้ ให้แค่ความรู้เข้าแค่สมอง ให้ความรู้สึกเข้าถึงใจแล้วสิ่งที่ตัดสินใจเลือกของมนุษย์เขาตัดสินใจที่นี่คุณอาจจะบางคนบอกฉันคิดดีแล้วนะว่ากระโปรงตัวนี้เนี่ยมันฉันไม่เคยมีกระโปรงตัวนี้มาก่อนราคาก็ถูกอืมซื้อทำเป็นสร้างเหตุผลมากบความต้องการความรู้สึกนั่นเองฉะนั้นการที่มนุษย์ตัดสินใจที่จะทำอะไรเขาตัดสินใจจากความรู้สึก ถ้าจะให้เราจำคุณได้ต้องทำท่าที่มีความรู้สึกสมมติคุณชื่อนกแล้วมาทำ อันนี้ธรรมดามันต้องเป็นนกแบบ ต้องเป็นนกเบอร์ใหญ่เข้าใจไหมเข้าใจไหมโอเคนะ หาเขาเงาะก็ต้องต่อด้วยคำคุณศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยงองูเช่น เงาะอ่ะให้คิดให้คิดแวบหนึ่งให้คิดแวบหนึ่ง อ่าง่ายๆโหจอจาน ไหน รอเรือเยอะแยะ บอกไปมา โบนะใครชื่อสองพยางค์มั่ง สองพยางค์ต้องหาคำคุณศัพท์ที่เป็นสองพยางค์
คุณศัพท์
อ่า
หนูสามก็สามเนาะ
สามเลยเหรอลูกเบเนซ่า
สองพยางค์นึกออกแล้วค่ะ
เอ้ยจะจะเก่งมากเลิศ
บอยไม้กับนอหนูเลยอะ
ใช่
ไหมคะ
ถ้าเอาคำคุณศัพท์ที่ขึ้นต้นก่อนชื่อเราได้ไหมคะ
คือยังไงล่ะลูก
ก็อย่างหญิงก็เอาคำที่เป็นยอยักษ์นำหน้าค่ะ
ได้ได้ได้พ้องเสียงได้เด็กๆเด็กๆพ้องเสียงได้นะคะพ้องเสียงได้แปลว่าหญิงจะเป็นยอยักษ์ก็ได้ไม่จำเป็นต้องหญิงต้องหาหอหยอมาหอยอมา หอยอมาไม่เอานะคะโอเคพร้อมนะ ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวโบใบไม้นอนหนูโบใบไม้นอนหนู
เอ้ยกู